รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานที่ประกอบการทุกๆแห่งเนี่ยควรจะต้องมีจิตเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเรารับแต่คนที่เขาดีแล้วคนพิการเราจะเอาเข้าไปไว้ไหนเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ก็ขอบคุณที่ว่าเออให้โอกาสคนพิการอย่างผมมาร่วมทำงานด้วย เราจะได้ไปจุนเจือครอบครัวของเราอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าเขาให้โอกาสคนพิการอีกคนนึงอะค่ะ เหมือนกับว่าให้ชีวิตทางครอบครัวค่ะ ถ้าเขาไม่รับหนูทำงานหนูก็ ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้
ภูมิใจค่ะ เราก็ได้ช่วยเหลือเขาส่วนหนึ่งอะค่ะ ได้ให้เขามีงานทำตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็ทำงานเหมือนกับพนักงานทั่วทั่วไปนะคะเขาก็เป็นเป็นคนที่ขยันนะคะมีความสามารถด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อุ๋ยอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งสถานประกอบการ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีการรับคนพิการเข้าทำงานในหลากหลายอาชีพเลยล่ะค่ะ แต่ว่าที่นี่จะเป็นที่ไหนนั้น แล้วมีการจ้างงานคนพิการอะไรบ้าง ตามอุ๋ยไปดูกันค่ะ สำหรับสถานที่ที่อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ ก็คือบริษัทในเครือฉวีวรรณกรุ๊ป เป็นโรงงานที่ผลิตเนื้อไก่ส่งออกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็ยังให้ความสำคัญ และก็ยังเปิดโอกาสให้กับคนพิการได้เข้ามาทำงานอีกด้วยล่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับคุณท่านฉวีวรรณคำพานะคะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็ให้ความสำคัญในการจ้างงานคนพิการอย่างมากเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณท่าน
สวัสดีค่ะ
คุณท่านคะอุ๋ยทราบมาว่าที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการให้ความสำคัญในเรื่องของการจ้างงานคนพิการอย่างมากทำไมถึงมีนโยบายในการให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ
คือ เราทำธุรกิจใหญ่ๆเช่นนี้นะคะครบวงจรเช่นนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีทั้งคนที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีคนที่เขาไม่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ ถ้าเรารับแต่คนที่สมบูรณ์อย่างเดียว แล้วคนที่เขาไม่สมบูรณ์เราจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะ อย่างไรเสียเราประกอบอาชีพ ครบวงจรเช่นนี้ค่ะ เราก็ต้องจัดดูว่าอันไหนที่เราพอคิดว่าเราช่วยกันได้นะคะ เราก็ควรจะต้องรับคนพิการเหล่านี้เข้ามาช่วยกันมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการนะคะค่ะที่ได้ได้ช่วยสังคมได้ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนนะคะค่ะ
เห็นโรงงานใหญ่โตแบบนี้อุ๋ยก็ชักอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าคนพิการที่นี่เขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ๆคนพิการที่นี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จรัญ
สวัสดีครับ
พี่จรัญนี่ทำงานที่นี่ในตำแหน่งอะไรอะคะ
ตำแหน่งคนสวนครับเช้าขึ้นมาก็มีตำแหน่งก็กวาดพื้นถนน พอมีเวลาว่างก็ไปตัดต้นไม้ตัดหญ้า
ค่ะ ของพี่จรัญนี่ต้องพูดว่าพิการอะไรเอ่ย
ทางขาครับ
เป็นอะไรอะคะ
ประสบอุบัติเหตุฝังฝังเหล็กอยู่
อ๋อทำให้เราเดินไม่คล่อง
ครับคือเดินเหินมากๆช่วงนี้มันจะมีการปวดการขัด
ค่ะ
ที่เขาฝังเหล็กไว้เนี่ย
ก็ยังทำงานได้เหมือนคนทั่วไปเพียงแค่ว่ามันอาจจะมีจุดอ่อนนิดนึงในเรื่องของ
ทำงานเหมือนคนทั่วๆไป ครับ
อาการบาดเจ็บ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่เทนิน
สวัสดีครับผม
พี่เทนินนี่ก็มีอาชีพมีตำแหน่งที่นี่อีกหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือทำอะไรคะที่นี่
เอ่อที่นี่คือเข็นน้ำล้างมือครับผม
เข็นน้ำ ของพี่เทนินนี่คือพิการนี่คือสายตาใช่ไหมคะ
ครับผมสายตาครับ
เป็นอะไรอะคะ
เอ่อเป็นไฟเบอร์แตกใส่เป็นอุบัติเหตุครับผม
อ๋อทำให้ตาข้างซ้ายนี่คือ
มองไม่เห็นเลยครับผม
สวัสดีค่ะพี่แสงเพชร สวัสดีค่ะพี่แสงเพชรนี่ทำหน้าที่อะไรที่นี่คะ
ไอ้พ่อบ้านครับ มาสมัคร มาพอที่นี่
อ๋อแล้วยังไงอะคะ
แล้วคือว่าเขา เขาขอคุณลุงว่า
เขาว่ายังไงคะ
ทำพ่อบ้านได้ไหมก็ลองดู
อ๋อ
ก็ลองดูก็เราก็ทำมาทุกวันนี้เนี่ย
คือเขารับเขาไม่รับเขาเป็นรปภ
เขาไม่รับเข้ามาพอก็คือว่า
แต่เขาก็ไม่ทิ้ง
เขายังไม่ทิ้ง
สวัสดีค่ะคุณป้าอภัย
สวัสดีค่ะ
คุณป้านี่มีหน้าที่อะไรที่นี่คะ
มีหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ ก็ตรวจงานแล้วก็สั่งการเขาว่าตรงไหนข้อบกพร่องอะไรอย่างนี้อย่างว่าล้างเครื่องจักรอุปกรณ์การทำงาน
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมด
ค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าที่แม่บ้านของน้องมดนี่ทำอะไรบ้างคะ
ดูแลความสะอาด ตามที่ หัวหน้ามอบหมายงานให้ค่ะ
เขามองเราเขาว่าเราในเรื่องของว่าเราสายตาไม่ดีไหมที่เนี่ยเขาพูดไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่พูดถึง
รู้สึกยังไงตอนนั้นที่
รู้สึกก็ดีใจที่แบบว่ามีรายได้เข้ากับครอบครัว รู้สึกมีค่า
ในความรู้สึกที่ตามที่ไป ออกไปตามชุมชนต่างๆนะคะก็เห็นคนพิการที่บางคนเขาก็มาขายลอตเตอรี่หรือบางคนก็มานั่งขายของเล็กๆน้อยๆหรือบางคนก็มากับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยเราเห็นเรามีความรู้สึกว่าเออคนกลุ่มนี้ก็น่าจะมีงานทำอะค่ะเราก็เลยเข้าไปสัมภาษณ์ไปคุยกับญาติพี่น้องของเขาแล้วก็แนะนำให้เขามาสมัครงานที่นี่พอเขาเข้ามาตรงนี้พี่ก็ดูแลเขาก็เปรียบเสมือนพนักงานทั่วๆไปอะค่ะ เราไม่ได้แบ่งชนชั้นว่าเป็นคนพิการหรือว่าคนที่ไม่สมประกอบมาแล้วก็ดูแลเขาเหมือนพนักงานทั่วๆไปทั้งหลายอะค่ะ
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่าสี่โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูงเขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมาทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เองผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กปทมอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งกันเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟูญาติเพื่อนบ้านอสมอบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่าสี่โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูงเขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมาทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เองผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กพฐมอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งกันเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐโทรหนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้าได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่าสี่โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูงเขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เองผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กพฐมอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งกันเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
แล้วในส่วนของสถานประกอบการอื่นๆนะคะอย่างอยากให้ท่านเนี่ยพูดถึงแนวคิดของท่านเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสถานประกอบการอื่นได้เห็นว่าการรับคนพิการเข้ามาทำงานของที่นี่เนี่ย
ค่ะ
มีมีอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีประโยชน์ยังไงกับเราบ้าง
คือเท่าที่เรารับมานะคะเราไม่มี
ค่ะ
ปัญหาใดๆเลยนะคะเขาก็จะหยิบฉวยในสิ่งที่ว่า งานที่ทาง ฝ่ายผู้จัดการหรือว่าหัวหน้าเนี่ยนะคะมอบหมายให้ทำซึ่งผู้จัดการและผู้ที่มอบหมายให้ทำก็จะต้องดูด้วยเหมือนกันว่าน้องเนี่ยพิการเนี่ยจะให้งานในลักษณะไหนเพื่อให้สมกับความสามารถของเขาเหล่านั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสถานประกอบการทุกๆสถานที่เนี่ย ก็ควรจะต้องมีจิตเมตตาในการที่ช่วยช่วยเหลือกันนะคะหรือบางรายที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเนี่ยเราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่จะต้องเตรียมไว้เพื่อที่จะไปดูแลเขาเหล่านั้นด้วยมีค่ะบางท่านเนี่ย น้องบางท่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เขาพิการจริงๆเลยอย่างนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ต้องดูแลเราต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่จะเตรียมเพื่อจะดูแลเขาด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ทำแล้วก็ มีความสุขดีนะคะไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วถามว่าคนพิการมีมากมายไหมก็ไม่มากมายนะคะเราก็ยังรับได้ได้ตลอดแล้วก็เต็มใจที่จะรับด้วยนะคะค่ะก็อยากจะให้สถานประกอบการทุกๆแห่งอ่ะ มีจิตเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือกันเถอะค่ะนะคะเป็นกุศลด้วยนะคะรับรองว่าน้องทุกคนเนี่ยถึงแม้เขาจะพิการแต่จิตใจเขาไม่ได้พิการหรอกนะคะเขาพร้อมพร้อมในการที่ที่จะช่วยกันทำงานนะคะในความสามารถที่เขาจะทำได้นะคะค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนคนพิการนะ ขยันกันทุกคนอยู่แล้วให้มีกำลังใจทำไปเรื่อยๆคนดีก็ต้องช่วยอยู่แล้ว อย่าท้อแท้ ทำยังไงก็ทำเหมือนเดิม
อยากบอกคนพิการทุกคนนะครับเพราะว่าคนพิการทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ครับ อย่าท้อครับ
ภูมิใจอะค่ะเราก็ได้ช่วยเหลือเขาส่วนหนึ่งอะค่ะ เราได้ช่วยเหลือก็คือเขาได้เขามีงานทำตรงนี้ค่ะ
อยากขอบคุณ ที่ได้รับหนูทำงานให้โอกาสคนพิการอย่างหนูจากที่เขาที่อื่นไม่ให้ทำค่ะไม่เคยรับจากที่อื่นเลย ขอขอบคุณ
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานหากไม่มีงานทำชีวิตของคนก็คงดูไร้จุดหมาย แม้ชีวิตจะต้องพบเจอกับความพิการก็ใช่ว่าเราจะทำงานสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไม่ได้ ขอเพียงแค่เรายังมีใจที่พร้อมจะต่อสู้ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือโอกาส โอกาสที่พร้อมจะยื่นมือมารับคนพิการเข้าทำงานอย่างเท่าเทียม เหมือนอย่างนโยบายของคุณท่านฉวีวรรณคำภาประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือฉวีวรรณกรุ๊ป ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับคนทุกๆคนได้มีโอกาสทำงานมองเห็นความสามารถของคนพิการสร้างคุณค่าให้กับคนในสังคมและคนพิการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่าสี่โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูงเขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เองผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กปท.มอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งกันเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟูญาติเพื่อนบ้านอสมอบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่าสี่โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูงเขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมาทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เองผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กพฐมอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งกันเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
เราเป็นหน่วยงานให้บริการซึ่งเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนผู้รับบริการทุกระดับเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการในวิถีชีวิตประจำวันอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรับรองอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุญาตจะต้องได้รับความมั่นใจจะต้องได้รับความเชื่อมั่นแล้วเราก็จะยกระดับไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับท่านสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ตันครับ
ครับผมนะอยากให้ท่านพูดถึงนะโดยเฉพาะยิ่งนโยบายของท่านที่เข้ามาบริหารกรมการขนส่งทางบกในแง่ของการให้บริการพี่น้องประชาชน
เรียนเรียนอาจารย์อย่างนี้นะก็คือกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเราเป็นหน่วยงานให้บริการซึ่งเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนผู้รับบริการทุกระดับเลยแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการในวิถีชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทิศทางในการบริหารจัดการหรือยุทธศาสตร์แผนงานโครงการที่เราดำเนินการเนี่ยมุมมองเราก็คือยกระดับมาตรฐานการให้บริการ ก็คือในเรื่องของการบริการอะไรที่บริการดีอยู่แล้วนะครับอพอเครื่องมือทางการบริหารที่เปลี่ยนไปตรงนี้เราก็จะให้ทันสถานการณ์นะครับในในในทุกรูปแบบนะครับยกระดับมาตรฐานในแง่ของระบบการขนส่ง เราเน้นก็คือใช้เครื่องมือทางการบริหารที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย
อืม
มาเป็นเครื่องมือทางการบริหารแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจนโปร่งใสรอบคอบตรวจสอบได้เรายกระดับมาตรฐานของ
ครับ อืม
มาตรฐานความปลอดภัย เราก็จะมองถึงเรื่องว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรับรองอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุญาตที่ออกจากกรมการขนส่งทางบกเนี่ย จะต้องได้รับความมั่นใจจะต้องได้รับความเชื่อมั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของระบบใบอนุญาตขับขี่ถ้าอาจารย์สังเกตเดี๋ยวนี้จะจะมีความเข้มข้น
ครับ อืม ครับ เข้มขึ้นนะครับ
มาตรการในกระบวนการของการสอบในทุกขั้นตอนแล้วเราก็จะยกระดับไปเรื่อยๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานในด้านวิศวกรรมยานยนต์นะครับเป็นความมั่นคงแข็งแรงของตัวรถ
ครับ อืม ครับ
เราก็จะเน้นในแง่ของสภาพของรถเราไม่อยากให้การตรวจสภาพรถมีความรู้สึกว่าตรวจเพื่อต่อภาษีเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตรวจสภาพรถตรวจเพื่ออยากให้รู้ว่ารถเรามีความมั่นคงแข็งแรงมีความพร้อมที่จะไปอยู่ร่วมบนใช้งานบนถนนหนทางยังไงเราอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกอย่างนั้น
ใช้งานจริงๆปลอดภัยจริงๆ อืม ครับ ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการออกใบอนุญาตใบขับขี่นี่เข้มข้นขึ้น
เรียนว่าเราอยากให้เป็น ได้รับการยอมรับในระดับสากลเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยตระหนักว่าใบขับขี่เราก็จะต้องได้รับการยอมรับที่เป็นมาตรฐานนะครับปัจจุบันเนี่ยใบขับขี่ตลอดชีพไม่มีแล้วนะครับเหมือนที่เราทราบกันก็คือ
อืม ครับ
ทุกห้าปีจะต้องมาต่อ
ยกเว้นคนที่มีอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ยกเว้นคนที่มีอยู่แล้วครับคนที่มีอยู่แล้วก็ใช้
อ๋อครับผมครับ ใช้ต่อไปครับ
ตรงนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าใบขับขี่ ในระบบใหม่แล้วจะไม่มีอันนี้ก็เพื่อเป็นความมั่นใจว่าระบบการใบขับขี่ต้องมีความพร้อมในตลอดในทุกระยะแล้วกระบวนการทำเนี่ยก็มีความเข้มข้นขึ้นปัจจุบันเนี่ยจากเดิมที่มีการอบรมในภาคทฤษฎีจากสองชั่วโมงเดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นสี่ชั่วโมง
อืมต้องเข้า
ต้องต้องต้องเข้าด้วย
อืมต้องเข้าอบรม
ต้องเข้าอบรมด้วยตนเองนะครับแล้วก็ในแง่ของการสอบนะฮะจากเดิมเนี่ยที่จากยี่สิบข้อเปลี่ยนเป็นสามสิบข้อผ่านแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ
ปัจจุบันนี้เราใช้ข้อสอบในการประเมินก็คือห้าสิบข้อต้องผ่าน
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องผ่านสี่สิบห้าข้อจริงๆเราก็ไม่อยากให้
สี่สิบห้าข้อ
คนที่มาสอบเนี่ยฮะเราได้ผ่านกันมีความรู้แค่สี่สิบห้าข้อหรือห้าสิบข้อตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
เราอยากให้รู้มีความรู้ทั้งพันกว่าข้อที่
อืม
เราออกแบบข้อสอบไว้ไว้ในถังเอาไว้มาเป็น
อืม
สลับสับเปลี่ยนนะครับตรงนี้แล้วเราออกแบบยังไงรู้ไหมในพันกว่าข้อเนี่ยจริงๆแล้วประชาชนพี่น้องประชาชนที่อยากจะ มีความรู้ในเรื่องของการขับรถเนี่ย เราเผยแพร่ไปในทุกช่องทางอย่างเช่นที่เว็บไซต์เนี่ย
ครับ
เราสามารถไปเตรียมตัวแล้วก็ดูได้ว่าข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของที่จะออกใบอนุญาตขับขี่เนี่ย
อ๋อเข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนี่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ครับ เห็นเลยครับในพันกว่าข้อไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับอะไร
อืมครับ ค
สามารถที่จะเห็นและก็เตรียมความพร้อมมีเฉลยด้วย
อืม
นะครับเราอยากให้ทุกคนได้รู้ ซึ่งข้อสอบก็จะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับตรงนี้เราใช้ในระบบของอิเล็กทรอนิกส์ในการสอบเราเรียกว่า
ครับ
e-exam นะเพราะฉะนั้นท่านสามารถทำข้อสอบด้วยตัวเองในระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีการ
อืม
ที่จะใช้ดุลพินิจอีกแล้วท่านสอบผ่าน
ครับ
สี่สิบห้า ข้อพอลุกมาจากเครื่องมือในการทดสอบ e-exam ออกมาก็จะรู้เลยว่า
รู้ผลเลย
รู้ผลเลยว่าได้หรือไม่ได้
โอ้แล้วถ้าตกล่ะครับท่าน
ถ้าตกเรียนอย่างนี้ว่าอย่าตกใจนะครับถ้าเราตั้งใจที่จะจะทำใบอนุญาตขับขี่อีกทีมาอีกครั้ง
ครับ อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมข้อสอบก็จะวนอยู่นี้แหละนะครับแล้วก็ก่อนถึงเวลาสอบเนี่ยนะฮะถ้าท่าน
อืม
อยากจะเสริมความแน่นอีกก็สามารถที่จะมันจะมีเครื่องนะฮะเครื่องให้ลองสอบดูก่อนเราเรียกว่า e-learning
อ๋อครับ ครับ
ข้อสอบก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือการทดสอบปฏิบัติตรงนั้นกรมการขนส่งทางบกก็จะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน
ครับ อืม
คือ ทดสอบในการขับรถจริงนะครับในการขับรถไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังเทียบข้างไปจอด
ครับ ยากกว่าเก่าไหมครับท่าน
ไม่ได้ยากกว่าเก่าในรูปแบบของการขับรถในหลักเกณฑ์
อืม ครับ
จะเหมือนเดิมเลยครับท่านแต่แต่ว่า
อืม
คราวนี้มันจะเป็นเกณฑ์ที่ใช้เครื่องมือในการ บอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านจากเดิมเราใช้ดุลพินิจเราก็ไม่สบายใจถ้าบอกว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทับเส้นนะ
อ๋อเหรอครับ ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราใช้ระบบเครื่องมือตรงนี้คือถ้าผ่านเราเองผู้สอบเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่มารอสอบเนี่ย
อ๋อ
ได้ยินพร้อมกันเลยครับเพราะว่าจะขานมาเลยว่าตรงนี้ผ่าน
เครื่องมันจะร้องเลยอ๋อครับ
ร้องเลยว่าตรงนี้ผ่านหรือไม่ผ่านมันก็จะเป็นความชัดเจนเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งข้อสังเกตที่หลัง
อืมครับ ครับ แต่ก่อนว่าชนกลวยไม่ชนกลวยนะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
ปี๊บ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 เลย
จะแสดงตรงนั้นเลยนะแล้วเรามองว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราอยากให้มีความเชื่อมั่นในเรื่องระบบของใบอนุญาตเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ต่างๆเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไป
อืมครับ ครับ แล้วช่วงต่อหลังจากที่ได้ห้าปีแล้วจะต้องมาสอบใหม่อีกไหมครับ
ครับ เอ่อถ้าถ้ามาต่อเลยเนี่ยก็แค่อบรมหนึ่งชั่วโมง
อ๋ออบรม
แต่ว่าถ้าสมมติขาดต่อก็จะต้องอาจจะต้องเพิ่มเป็นสองชั่วโมงสมมุติว่าขาดช่วงเวลาเนี่ยพอถึงระยะเวลาหนึ่งก็ต้องเริ่มกระบวนการใหม่เลยนะครับถ้าเราตั้งใจที่อยากจะทำใบอนุญาตขับขี่ยังไงก็ต้องผ่าน
อืม นะครับ ครับ
นะครับแล้วเราอยากให้พอผ่านไปแล้วเนี่ย คนพอสอบแล้วรู้ว่าผ่านมีความภูมิใจ
ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ